ทองคนิดเอกซาแนิดเอ้ยวันมาเมมะกดมากระพานแล้ว<อ>ติดตามเลยมา <c oughs> คีดตรวกรแตบบ่แล้วลี้กันเขาเิยขีดหน้าเล่าแล้วก็เรียงแบะนี่แหละนี่นะ ส่องยังเซาซีส่องเบานุผักส่องแล้วแน่แล้วเราอยู่กรุงเทพกำลังติดตามนะคะจ้าติดตามกัลละกันน,นั่นแหล,ดเดและเล่าสวนหนาะคอยมีเวลามิเต่ลงคลิปแล้วแล้วก็ไปทำงานทำการเล่าสวนะ จะใช้เพื่อนันเลยทายคลิปหายนะเปยูกรุงเทพไปนี่ผากหลายเวลาเราเดินขถงเดินข้างแล้วก็ทายไปมองเที่ยวหลายเด้ไทยนี่หอยหอยอยียงอ่ะพิวไลผักมากิน อร่อรสมีต้มไกนะ่นะยำขันอุน่นต้ไมไก่มกมกหน้าไม้แล้วก็หนึ่งปลาอาหารหนึ่งปลาขึ้นนี่มาอุ่นกินต้งสับมนอยู่บ้านอ้านนะฝาติดตามกันละกันเด้อ คนส่องไม่คนทักเหตุเดือนเดือนหลังนี่แหละเบาหนุนะเดินแ,แล้วก็ได้คนติดตามไห้ได้เลยคนติดตามเราแปดลอยควัาเลยแล้วไลฟ์สุดนี่มีร่มเด้อเบาหนุฮักเราบุคคลึ้นไลฟ์เราบางสองเสมอวนเราไปต่อบัรอีสวรรค์เอออยู่แน่ะต้องขามกับสวรรค์น,น้องค่ายบอกเลยยังฮะกูเห็นพี่เขาเดิน สมวัดอยู่จาแม่นซ่องเล่าันแปดร้อ,อกกยกลัวอะไรเด้คนติดตามเนะี่ยกล้อีกเดนเลยเยครบพันไล้ครบพันแล้วช่องเบาหนุกนะรับเหตุวังเดือนก่อนนี่ตาเสพแถม,แมน้อยอันนี้นะบ้านเขาเอือด้อยกี่ี่ หัวธรรมดาเราเืา่อน,นี้เราเห็ดบแบบว่าใส่หมักพริกแต่ละเมือเราใส่หมกักพริกน้ำแซ่บเห็ดนานจะคล้องก่อนบาทนี่งจีอ่นไก่โตต้องขึ้นนะถ้านานไปจะเป็นแมนไม่เราเพิ่งทำพี่เขากำลังเห็ดในเดือน ເດືອນກົ່ວນີ້ແຫຼະແຕ່ຊ່ອງເຮົາຫັ້ນຕີ້ຍັງເດືອນ6ນະກະເບິດເດແສາວສ ไม่เป็นไรถ้าพึ่งจะทำแม่เพึ่งทำได้เดือนกลัวนี่หละเดือนหลังนี่เลยเราทำ <c oughs> เราทำเดือนกลัวแต่ได้คนติดตันงแปดโลยไอ้ <c oughs> ไวขนาดนีา <c oughs> ขอบคุณพี่วลิลลยขอบคุณสาวนี้ขอบคุณ